เครื่องจักรสร้างความจริง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้พลังงานที่ทรงอานุภาพที่สุดในชีวิตคุณ นั่นคือ พลังของความคิด กับผมนโม ในช่อง Baitoey Kanjana สองสามสองสี่ The Real Vibes ลองนึกดูนะครับ ถ้ามีใครบอกคุณว่า คุณคือผู้ทำนายชีวิตตัวเองที่แม่นยำที่สุดในโลก คุณจะเชื่อไหมครับ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณวันนี้ก็คือ ความคิดของคุณไม่ใช่แค่เสียงที่ลอยอยู่ในหัว แต่มันคือพิมพ์เขียวที่กำลังถูกส่งไปยังจักรวาล เพื่อสร้างอนาคตของคุณในทุกวินาที ถ้าคุณไม่พอใจกับชีวิตในวันนี้ นั่นอาจเป็นเพราะคำทำนายที่คุณส่งออกไปในอดีตยังทำงานอยู่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การเป็นนักทำนายที่ดีขึ้น โดยเริ่มจากการควบคุม vibes ที่อยู่เหนือทุกสิ่ง นั่นคือความคิดของเราเองครับ หนึ่ง. ทำไมความคิดถึงทำนายชีวิตคุณ คำถามสำคัญคือ ความคิดธรรมดาดาหนึ่งความคิดสามารถกลายเป็นความจริงได้อย่างไร มันทำงานผ่านวงจรพลังงานครับ หนึ่ง. ความคิด thought สมมุติว่าคุณคิดว่า ฉันทำไม่ได้หรอก สอง. ความรู้สึก feeling ความคิดนั้นจะสร้าง vibes หรือความรู้สึก เช่น ความท้อแท้ ความไม่มั่นใจ สาม. การกระทำ action เมื่อรู้สึกไม่มั่นใจ คุณก็มีแนวโน้มที่จะผัดวันประกันพรุ่ง หรือไม่ลงมือทำอย่างเต็มที่ สี่. ผลลัพธ์ result เมื่อคุณไม่ทำเต็มที่ ผลลัพธ์ก็ออกมาไม่ดี ซึ่งก็กลับไปยืนยันความคิดแรกของคุณว่า เห็นไหม ฉันทำไม่ได้จริง ๆ ด้วย นี่แหละครับ คือวิธีการที่ความคิดของคุณทำนายชีวิตของคุณ มันไม่ใช่การดึงดูดแบบเวทมนต์ แต่เป็นการกำกับพฤติกรรมของคุณผ่านคลื่นพลังงานภายใน ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดจาก ฉันทำไม่ได้ เป็น ฉันจะหาวิธีทำให้ได้ ความรู้สึกจะเปลี่ยนเป็นความหวัง การกระทำจะเปลี่ยนเป็นความพยายาม และผลลัพธ์ก็ย่อมเปลี่ยนตามด้วยครับ สอง. ปลดล็อกรหัส สองสามสองสี่ เปลี่ยนพิมพ์เขียว รหัสลับ สองสามสองสี่ ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ ในช่องนี้ ให้เราใช้มันเป็นสัญลักษณ์ของการตัดสินใจเปลี่ยนความคิดหลักครับ หลายครั้งที่ความคิดลบๆของเรามาจาก core belief ความเชื่อหลักที่ถูกฝังลึกตั้งแต่เด็ก เช่น ฉันไม่คู่ควร เงินหายาก หรือฉันต้องต่อสู้ดิ้นรนถึงจะสำเร็จ การจะเปลี่ยนคำทำนายในอนาคต คุณต้องเริ่มจากการสแกนและแก้ไขพิมพ์เขียวในปัจจุบัน สอง สาม สแกนอดีต สังเกตว่าอะไรคือความเชื่อลบๆ ที่คุณรับมาจากอดีต และยอมรับว่ามันไม่ใช่ความจริงของคุณอีกต่อไป สอง สี่ เขียนอนาคต จงเขียนคำทำนายใหม่ ด้วยความคิดที่ชัดเจนและทรงพลัง เช่น ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง โอกาสดีๆ ไหลเข้ามาในชีวิตฉันเสมอ คุณไม่สามารถสร้างอนาคตที่รุ่งโรจน์ได้ ด้วยความคิดที่มืดมัว จงเลือกความคิดอย่างมีสติ เหมือนกับการเลือกส่วนผสมที่ดีที่สุด เพื่อสร้างผลงานชิ้นเอกครับ สาม The Real Vibes สติกับการเฝ้าดูความคิด แล้วเราจะควบคุมความคิดได้อย่างไร ในเมื่อความคิดเกิดขึ้นเป็นพันๆครั้งต่อวัน คำตอบคือ เราไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกความคิดครับ เราแค่ต้องเฝ้าดูมันด้วยสติ The Real Vibes ที่คุณต้องฝึกคือ การเป็นผู้สังเกตความคิดของตัวเอง เมื่อความคิดลบๆผุดขึ้นมา ให้ทำเหมือนคุณกำลังดูหนังที่ไม่ได้เรื่อง อย่าเข้าไปมีอารมณ์ร่วมกับมัน ให้พูดกับความคิดนั้นว่า ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ แต่ฉันไม่ซื้อความคิดนี้ การทำแบบนี้ซ้ำๆ จะทำให้คุณสร้างระยะห่างระหว่างตัวคุณกับความคิดลบๆ เมื่อไม่มีพลังงานไปหล่อเลี้ยง ความคิดนั้นก็จะสลายไปเอง จำไว้ว่า คุณไม่ใช่ความคิดของคุณ คุณคือผู้ที่สามารถเลือกความคิดได้ การเลือกความคิดที่เป็นบวก ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่มันคือการเลือกสร้างคำทำนายที่ดีที่สุดให้กับชีวิตคุณเองครับ ในท้ายที่สุด ความคิดคืออำนาจสูงสุดที่เรามีอยู่ในมือ การทำนายชีวิตของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับดวงดาว หรือคำทำนายใด ๆ จากภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของความคิดที่คุณเลือกที่จะเก็บไว้ในหัวของคุณเอง วันนี้จงเลือกคิดถึงความสำเร็จ วันนี้จงเลือกคิดถึงความอุดมสมบูรณ์ วันนี้จงเลือกส่ง The Real Vibes ที่เต็มไปด้วยความมั่นใจออกไปสู่จักรวาล จงใช้พลังของความคิดในการออกแบบอนาคตของคุณทุกวัน และเป็นนักทำนายที่แม่นยำที่สุดในชีวิตของคุณเองครับ ขอให้คุณมี vibes ที่ทรงพลัง และอนาคตที่สดใสในทุกวินาทีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการปรับจูนพลังงานครั้งหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ